ตัวปลาแค่นี้ไม่น่า
ใช่ป่ะ
มันมันหันหน้า พอมันตื่นมันหันหน้าลง ตอนแรกมันจ้องเลยนะ
รอปลาข้างตลิ่งเขาอีกแก มันประกบคนนี้เดี๋ยววันนี้โหเห็นเขาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ยังไง
หนู
สวัสดีครับ
ตามยังไงก็ไม่ทันเนี่ย
โอ้โหไม่มามาอยู่ด้วยหน่อยเข้าใจเลยแล้วเราอ่ะ
น้าทิ้งผมว่าน้าเข้าไปฝั่งนู้นอ่ะ
มันจะดีอ่ะ
ตามยังไงก็ไม่ทันเนี่ยพี่มดเนี่ย ไปอย่างเดียวเลย
จะให้คีบหลังหรือจะให้ตัดสาย จะ เอ้ย
เอากุ้งใหญ่ไหม
ชิปขอบคุณครับ อืม
อยู่บ่อหลังอ่ะ
ไม่รู้
รู้บ่อหลังหมดแล้ว
แต่บอลหลังก็มีแน่
ไม่วิ่งกันอ่ะ
เก่าแน่เลยวะ
หมอ กินกุ้งไหม อ่ากุ้งแม่งสนุกจะตายฮะ ตบ รัก
อยู่เปล่า
รัก
เจ๊
ครับ
นกอยู่เปล่า
ฮะ
นกอยู่เปล่า
อยู่เลยนี่ไง
เอ๊ะ ตัวนี้กี่โลวะ
ประมาณโลปลาย
นั่งเลยอยู่นั่นน่ะ นั่งเลย
น่าช่างเนาะ
นั่งแล้ว
ผมว่าโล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 หนึ่ง โลหนึ่งหรือมั้ง
ก็มีลุ้นว่ามันพอไหมนะ
ต้องรูด
ไปถึงก็แห้งแล้ว พอรูดรูดออก
ของผมได้มาหกขีดมั้ง
หืม
ไม่เชื่ออีก
วันที่ยี่สิบสองตกฟรีอะพี่
เนี่ยเนี่ยได้มาในกระชังมีสักหกขีดได้ไหม
จริงเหรอไปช่างยัง
ปลาตัวเล็กของเธอได้สักหกขีดได้ไหม นั่นแหละเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้โกหกนะ
ปลาใครนะปลาหมีครับ
น่าจะเกินอืมน่าจะโล
เอาวะ ประมาณ ประมาณเก้ากว่า
เราขีด
ยังกำลังล้อเลยเนี่ย
เฮ้ย
ศูนย์จุดเก้าแปด
มันแม่งมันรีดจนแห้งเลย
ตอนนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับปลาเล็กสุดนะครับ
กุ้งครับ ใหญ่เว้ยตัวนี้ แม่ง ตามมางาบ
อืมมัน
มันมันไม่กัดแบบตึกนะ
ครับ
มันแบบปุ๊บแล้วก็พาสายวิ่งไปเลย
ครับ นั่นแหละที่ที่ได้อะ บางทีไม่รู้สึกว่าปลากัดด้วยซ้ำ
หรือเกี่ยววะพี่มันไม่ตึก
เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยว ถ้าปึ๊ก ตึ๊บแล้วไม่เกี่ยว โอ้ไซส์ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ยังยังยัง
ไซส์ใหญ่ดำปื้อเลยนะไซส์ใหญ่
อุ้ย โอ้โห